ถอดหัวถอดหัว ถอดหัวครับ ทำการถอดหัวครับพี่น้อง หลังจากที่รื้อคอนโซลหน้าออก ถอดรื้อ belt ออกให้หมดแล้วครับแอร์แบ็กแตก หนึ่งลูก สองลูก สามลูกสี่ลูกห้าลูก ห้าลูกคือห้ากับฝั่งฝั่งผู้โดยสาร แอร์แบ็กอ่า ของ V-Cross จะมีทั้งหมด นะครับนับเลยหนึ่ง สอง สามตรงนี้นะครับสามตรงนี้ สี่นะครับตรงนี้ ห้าที่ belt นะครับห้าที่ belt หก หกข้างซ้าย belt นี่ก็ซ้ายขวาจะเป็นแอร์แบ็กหมดเลย เป็นแบบ ตัว safety หมด นะครับตอนนี้กำลังถอดหัวครับน้องก็กำลัง ยิงน็อตออก เพื่อจะทำการแยกหัว จะเป็นกระสือแล้วจะเป็นกระสือแล้วพี่น้อง ครับบรรยากาศก็ ฝนตกครับวันนี้โอ้เมื่อกี้ วิ่งเก็บรถแทบไม่ทันเลยโอ้ย ฝนตกฝนตกพี่น้อง สร้างเกียบ สร้างเกียบไปเลยนะ สร้างเกียบอะไรเหลือพี่น้องสายา เกียบอะไรเหลือ แล้วหรอบ่ ปันสี โอ้เรียบร้อยฉันว่าลูกพี่ สั่งลุยอย่างเดียวเลยมันนี่เฒ่าแก่ใหญ่สั่งลุยมึงต้องแล้วแล้วว่า สั่น มึงบ่แล้วมึงอย่าเลิกว่าว่า มึงบ่ต้องไปไสมื้อนี่ <laughs> อ่ะอันนี้ก็ถอดน็อตออกมาแล้วเหลืออีกตัวฝั่งนี้ฝั่งนี้ถอดยัง อาวุธฝั่งนี้ถอดยัง เหรอ อ่ะตอนนี้ก็จะมาถอดน็อตฝั่งนี้ครับปรืดปรืดปรืดนี่นี่นี่น็อตอยู่ตรงนี้ครับนี่ โอ้ยหาอะไรมาจับหน่อย ออกยัง มือหมุนได้ไหม นี่ครับน็อตน็อตจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่นี่มีน็อตอยู่ อ่ะ เอา ยิงเลย เรียบร้อยออกเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องง่ายซ้ำนี่แหละความง่ายนะ นี่ครับถอดแล้วน็อตหัวเก๋ง รถกระบะจะมีน็อตหัวเก๋งทั้งหมดหกตัวเนาะ หัวเก๋งมีตรงนี้ท้ายสอง ตรงกลาง นะครับแล้วก็ข้างหน้าอีกสองก็จะเป็นหกตัว นะครับก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับยึดหกตัว V-Cross อันนี้ข้างบนนี่ผมก็รื้อหมดเรียบร้อยแล้ว รื้อให้หมดเลยชับชับชับ แน่นอนมากเลย ISUZU V-Cross เขาจะมีลำโพงให้ตรงผ้าหลังคา เมื่อกี้ผมเปิดออกมาดูแล้ว โอ้โห มีลำโพง tweeter อยู่คู่หนึ่งครับ ซ้ายขวาเลยนี่นะครับ ส่วนชุดแผงหน้านะครับ ชุดแผงไฟหน้าจะควบคุมด้วยกล่อง กล่องมหาปลัยมันเยอะเหลือเกินไง ผมก็เลยตั้งฉายาว่ากล่องมหาปลัยก็มี นี่ครับ ใช่หมดเลยนะเนี่ย พวกนี้กล่อง กล่องควบคุมนี่ อยู่ข้างหน้าหมดเลย พี่น้องนี่ กล่องเขาหมดเลยครับ โอ้มีกุญแจด้วยเอา เก็บกุญแจไว้ก่อนกุญแจอันตรายหายไม่ได้ได้พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นกล่อง อี ซี ยู นะครับผม ตัวนี้ นี่แหละ เวลาเขามงเขาแมป กล่องนี่คือกล่องสมองเขาเลยนะครับ เมื่อก่อนนี่ Isuzu จะอยู่ข้างหน้านะครับ กล่องจะอยู่ใน ห้องเครื่อง ทีนี้เขาย้ายรุ่นใหม่ๆ ก็ย้ายกล่องพวกนี้มาไว้ ตรงมุม บังโคลนข้างซ้ายฝั่งผู้โดยสารนะครับ ก็จะอยู่มุมนี้หมดเมื่อวานที่ผมที่น็อตเป็นตัวเป็นตัวเรียงๆอยู่นั้นที่ผมถอดออกนะครับ ผมไล่ถอดเมื่อวานนี้ ก็จะมี ไล่ขึ้นมาเรื่อยแอร์แบ็กข้างนี้ไม่แตกนะครับ เห็นไหมนี่แอร์แบ็กฮะนี่แอร์แบ็ก แอร์แบ็กจะยาวมาอย่างนี้เลยนะ แอร์แบ็กยาวมาถึงนี่นะครับ ยาวมาถึงนี่ สามารถแอร์แบ็กด้านข้างนี่ก็ช่วย save ชีวิตของ ผู้โดยสารนะครับ ที่อยู่ในห้องโดยสารได้ด้วยนะครับ เป็นนวัตกรรมที่ถือว่า โอ้ ล้ำหน้ามากนะครับสำหรับรถกระบะรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้นะครับ ก็ ผมไม่แน่ใจนะว่าของ วีโก้ มีหรือเปล่าของโตโยต้าเขามีหรือเปล่าแต่ Isuzu นี่ เขามีแล้วโอ้โหเปิดตัวโฆษณาให้ขนาดนี้ น่าจะมีอะไรสักอย่างให้ซะแล้วนะ <laughs> นะครับนี่ก็ถอดออกถอดออกแล้วก็จะเป็น อ่า ขึ้นมาจากตรงนี้นะครับยาวมานี่นี่รอยรอยที่โดนแอร์แบ็กมันระเบิดมันดีดออกนะครับมันเลยทำให้อ่าผ้าหลังคาย่นผ้าหลังคาหักนี่คือตัวยาวนี่นี่คือกระบอกแก๊สนะครับกระบอกแก๊สที่ใช้จุดระเบิด เพื่ออัดเป็นลมเข้าไปอยู่ในถุงลมเขาเรียกถุงลมนิรภัย นี่ก็คือถุงลมนิรภัยนะพี่น้องนี่ใหญ่ยาว ทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> นี่ก็คือ belt นะครับ belt ที่ ระเบิดไปแล้วมันจะล็อกโดยอัตโนมัตินะครับ สำหรับคนที่เป็นช่างเขาก็จะรู้นะครับมันก็จะล็อกโดยอัตโนมัติอ่ะเรามาดูว่ารถคันนี้ปีอะไรเอ่ย รถคันนี้ปี สองพัน อ่ะ เดี๋ยวนะ ปีสากลอยู่ไหนวะเนี่ย ทำไมเบลมันบอกว่าปีใช่เหรอ เบลมันไม่น่าจะใช่นะ สองพันสิบเก้า ครับนี่ไง นี่ไง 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 สองพันสิบเก้า นะครับ นี่ครับ สองพันสิบเก้า ก็ สิบเก้า สิบเก้า เดือนเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวดูเดือนก่อน ปลายเดือนเท่าไหร่ ประมาณเดือนเท่าไหร่ เอ่อ ถ้าเป็นพวกนี้เขาจะเรียกเป็นสัปดาห์นะครับ น่าจะเป็นสัปดาห์ น่าจะเป็นสัปดาห์ ผมก็มันไม่มีบอกเหมือนโตโยต้าว่ะ นะ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นรถปี สองพันสิบเก้า แล้วกัน อ่า รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ น่าจะเป็นช่วงปลายปลายปีก็ สิบเก้า ก็ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็รถสี่ปีนะครับ รถสี่ปี คันนี้รถสี่ปี แต่ว่าระบบหรือเทคโนโลยีเขานี่ถือว่าล้ำนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ กับคันนี้เดี๋ยวให้ดู นี่ ตัวเดียวกันฮะ อ่า นี่กับคันนี้เลย ตัวเดียวกันเลยครับ แต่ว่าแตกต่างกันตรงไหนรู้ไหม แตกต่างกันตรงที่ว่าเป็นตัว โฟร์ wheel กับไม่ โฟร์ wheel คันนี้ปี สิบเก้า เหมือนกัน นี่ครับ ISUZU V-Cooss สองพันสิบเก้า นี่ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเขานี่ก็จะเป็นตัวหน้าจิก้า หน้า Fortuner ตัวใหม่นะครับ นี่ก็ทำการรื้อสายฟืนสายไฟออกหมดแล้วนะครับ พี่น้อง นี่รื้อกับช่างวุฒิสองคน คนเดียวไม่ไหวเหนื่อยครับ นี่ก็รื้อออกรื้อออกจนอย่างนี้แล้วก็จะยกกระดองออกนะครับ ก็คือจะยกหัวเขาออกนั่นแหละ ยกหัวออกนะครับ ก็เหมือนกันเลยสองคัน จะทำเหมือนกันเลยครับ คันนี้ก็ไล่ถอดเหมือนกัน เดี๋ยวก็ไล่ถอดข้างในถอดอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จะถอดออกให้หมด เบาะเบอะก็ถอดออกให้หมด นี่เบาะก็อยู่นู่น อะไหล่เขาก็ได้มาแล้วครับ โอ้ งานชิ้นงานเยอะมาก รถแต่ละคันเนี่ยก็พอรื้อเสร็จก็จะอยู่ประมาณนี้ <laughs> เก็บเก็บเก็บไว้ อันไหนมีที่ให้เก็บก็เก็บไปก่อนนะครับ อันนี้ไม่มีที่เก็บก็กองกองไว้ ซากที่เสียหายก็กองกองไว้ก่อน พอถึงวันที่ทำรถเสร็จแล้ว อันไหนที่คิดใช้ได้ ชิ้นไหนใช้ได้เราก็เก็บมา เพื่อที่จะรวบรวมกัน เพื่อที่จะเอามาประกอบเข้าให้มันสมบูรณ์แบบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ฮะ การทำงานของช่างนะครับ ไม่ว่าช่างอู่ไหนก็ตามนะครับ หรือทำหลายคนหรือคนเดียวก็ตามก็มีมาตรฐานของตัวเองทั้งนั้นครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนของงานสี งานสีนี่ดูลูกพี่ใหญ่ครับ ลูกพี่ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ครับ งานนี้ อันนี้ก็เก็บ เก็บสีครับ อันนี้พ่นพื้นพ่นพื้น พี่น้องพ่นพื้น โอ้สีพื้นเราสีแจ่มขนาดเด้แจ่มจรัส พ่นพื้นแล้วบ่พอเด้ก็ต้องมาโป้อีกครับ โป้เก็บงาน โป้เก็บงานแล้วบ่พอก็ต้องมาพ่น พ่นพื้นสีโป้อีกนะครับ แล้วก็ ลูบน้ำโอ้เสือสิเข่าของพ่นได้ก็ ประมาณ สี่ห้าขั้นตอน นะครับ หลังจากโรยๆแล้วก็ ทำการปรับหัวกาใหม่ สาดใหม่บัดนี้ให้มันเต็ม ประเภทงานสีงานโป้นี่ สำหรับ เครื่องยนต์หรือว่าอุปกรณ์ที่ใส่น้ำมันนี่ เพิ่นเฮ็ดหมดครับพวกนี้ยกเว้นตะเกียงเราจังบ่โป้ให้ พวกกินน้ำมันนะ <laughs> ตะเกียงกินน้ำมันเด้พี่น้อง อย่าว่าบ่กินเด้อ เจ้าล่องหยอดน้ำมันกัดลงไปเบิ่งที่น่ะตื่นเช้ามาหมดเกลี้ยงหมดเลยน้ำมันกัดน่ะ มันดูดขึ้นมาเผาผลาญหมดเด้อ อ๋อ นี่ครับ ว่าจะผ่านกรรมวิธีออกมาเป็นรถงามๆรถสวยๆได้แต่ละขั้นก็ หลายขั้นตอนครับผมว่าจะจบได้แต่ละชิ้นงาน นะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามของช่างฝีมือช่างแต่ละคน เก่งมากไม่เท่ากันครับบางคนก็เก่ง บางคนก็ไม่ค่อยเก่งบางคนก็ ไม่รู้จะบอกยังไงมันก็ แนวทางใครแนวทางมันนะครับ อย่างผมก็ งานรื้องานประกอบ ผมถนัด จะไม่ให้ผมมาทำมาโป๊เหมือนพี่ศักดิ์แกก็ผมก็ทำไม่ได้ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่อาจจะออกมาเนื้องานออกมาไม่ได้ดีเหมือนเขา เพราะว่าฝั่งนี้เขาจะเป็นสายงานโป๊สายงาน ฝั่งสีเนี่ยเขาจะของเขาโดยตรงเนาะ ก็เหมือนที่เสียตินเอารถมาทำครับก็มันเป็นงานของผมอยู่แล้วก็วันเดียวก็ ไม่ถึงวันก็เสร็จถ้าเป็นงานรื้องานประกอบนะครับ งานดัดแปลง นะไอเรื่องดัดแปลงนี่ขอให้บอกเดี๋ยวผมจัดให้ แต่ถ้าเป็นงานเครื่องนะครับงานเครื่องงานระบบ ก็อย่างพี่เก่งนะอย่างช่างเก่งแกก็ ถือว่าระดับอาจารย์แล้วนะครับพี่เก่ง วันนี้เห็น ช่างเก่งกับเสียตินไปเจอกันอยู่แถวแถวคลองสิบหกมั้ง เห็นลงคลิปอยู่นะครับ อันนี้ก็ มีโอกาสได้ทำคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับที่บ้านนะครับการทำงานของช่าง ตรงนู้นก็เจ้าตองแตงกำลังพ่นอยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นของ ช่างศิลป์นะครับช่างศิลป์ถ้าเป็นโซนนี้นะครับโซนนี้ยาวไปถึงแนว สุดหัวเก๋งนู่นก็จะเป็น ของ งานช่างประกอบช่างรื้อนะครับ สุดท้ายแล้วก็ไปจบที่ช่างหัวมันเถอะ <laughs> อ่ะนะครับ ก็ผ่อนคลายคลายเครียดกันไปครับ งานนี้ รถก็โอ้โห เต็มที่เลยพี่น้อง เจอแต่งานหนักๆเข้าไปแล้วครับ วันนี้นะครับ แค่เจอคันนี้เข้าไปนี่ก็เหงื่อท่วมตัวเลย นะ อืม วันนี้เล่นเอาเหงื่อโชกเลยครับ อยู่ๆฝนก็โปรยลงมาแป๊บเดียวก็ไปแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาแล้วนี่ล่ะวุฒ ไอตัวตัวเมียอยู่ไหน
เนี่ยตัวตัวผู้มันเสียบอยู่
อ๋อตัวผู้เสียบอยู่ อ๋อ
กลับกันไง
โอเค อ่ะเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ก่อนจากนะครับ ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่เข้ามาดูมาชมแล้วก็ฝากไปถึงคลิปเรียวคลิปช็อตเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ อ่าก็ขอให้พี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน เออ ถ้าว่าอย่าเจ็บอย่าจนนี่ก็คงห้ามกันไม่ได้เนาะเอาถือว่าขอให้โชคหมานร่ำรวยกันทุกคนแล้วกันนะครับ เป็น พรที่พอจะอวยพรให้กันได้นะครับ แต่ถ้าว่าไม่ให้เจ็บไม่ให้จนนี่ก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของใครของมันเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลย นะครับผม bye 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 bye